ครับผม โอ้ครับผม
ท่านี้ไหมครับ
ครับ กล้วยหนองบัวครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้เนาะเป็นเทื่อแรกที่ อ่าช่อง BAOKASET นะฮะทำการไลฟ์สดครับตัวนี้ก็ยังบ่มีไผมาเบิ่งหรอกครับเพราะว่าเป็นเทื่อแรกครับผมบ่เคยคิดที่จะไลฟ์สดผ่าน YouTube เลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราบ่ถนัดนำนะฮะเราจะใช้วิธีการ อ่าตัดต่อคลิปแล้วก็ลงนะครับมื้อนี้ผมได้มีโอกาสมาอยู่ที่ อ่าฟาร์ม
ครับเจริญ
นะครับทรัพย์เจริญศิริกิจเนาะครับทรัพย์เจริญศิริกิจฟาร์มครับพี่น้องครับ โอ้ครับมารับชมอยู่เจ็ดคนแหละครับขอบคุณเลย เป็นที่แรกครับที่ผมไลฟ์สดผ่าน อ่า YouTube นะครับจาก BAOKASET นะครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ผมได้มีโอกาสมานะครับ อ่าหนองบัวลำภูครับจริงๆแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานครับมามีภารกิจนะครับแล้วก็ จังไหนกับฟาร์มนี่ครับถือว่าเป็นสุดยอดนะฮะควายไทยนะครับควายไทยที่งามอีหลีครับผมนะฮะนั่นก็คือนี่ครับ ผู้ใด ป๋ากล้วยนะครับนี่กล้วยหนองบัวลำพูนะครับ รูปหล่ออีหลีครับ นะครับ เมื่อกี้เพิ่นกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาเบิ่งอยู่แปดคนครับผมประมาณนี้แหละครับ ผมบ่เคยไลฟ์สดสวัสดีครับสวัสดีครับผม เจ้าของมาแล้วครับผม เดี๋ยวผม กี้เพิ่นอาบน้ำหน่อยหนึงครับผมให้เพิ่นสดชื่นแหน่